เปิดบ้านที่สวิส ข้าวทิพย์ธิดาดิน ทน สิบสอง ปีไร้ชื่อเสียงค่ะ กว่าชีวิตจะพลิกดังสู้จากศูนย์ กว่าจะมาจุดนี้ในวงการบันเทิงต้องใช้ความอดทน ความขยันขันแข็งและความพยายามนานถึง สิบสอง ปีเลยค่ะ จนตอนนี้มีเงินซื้อรถซื้อบ้านที่ต่างจังหวัดให้พ่อแม่ มีเงินล้านไปเที่ยวพักเมืองนอกอย่างล่าสุด ก็เพิ่งบินไปนอนพักเป็นเดือนที่สวิตเซอร์แลนด์มา บอกเลยว่าบ้านพักที่เธออยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นอนาคตของเธอหรือเปล่า เพราะปัจจุบันเธอมีทั้งหน้าตา เงิน ชื่อเสียงที่ครบแล้ว แถมยังไม่เคยลืมบ้านนาของตัวเธอเลยที่ติดดิน กินข้าวเหนียวปูกบ ต่อมาศิลปินแล้วทำไมเราไม่ซื้อรถ เวลาเราไปห้างหรือเดินไปซื้อของใช้ เราก็นั่งสองแถวได้ไม่มีซื้อรถเพราะคิดว่าเอาเงินไปใช้หนี้ให้ครอบครัวดีกว่า และเวลาไปคอนเสิร์ตบริษัทก็มีรถตู้ให้อยู่แล้ว รถตู้ก็จะไปรับส่งเรา แล้วก็ไม่ค่อยออกไปเที่ยวด้วย ไม่ค่อยได้ใช้เงิน เวลาจะไปไหนก็ไปสองแถวบ้าง แท็กซี่บ้างสลับกัน รถไม่ซื้อพอเข้าใจ แต่ที่พักล่ะทำไมไม่ซื้อ ทำไมถึงไปเช่าแมนชั่น เป็นทั้งข้าวทิพย์และผู้ใหญ่ด้วยจริงๆ เริ่มจากต้นข้าวทิพย์เองเข้ามาเรียนปริญญาตรีที่กรุงเทพ แล้วมันมีแมนชั่นที่อยู่ใกล้ห้องอัด แมนชั่นราคาเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาท ทำไมถึงตัดสินใจกลับบ้าน คือช่วงนั้นเป็นรอยต่อหลายหลายอย่างรุมเร้า คือสัญญาก็ใกล้หมด งานจ้างก็เริ่มน้อยลง เพลงก็ล่าช้า น้ำก็ท่วมด้วย เป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเงินที่เราเก็บไว้ใช้ก็เรื่อยๆ ในขณะเดียวกันไม่มีงาน แล้วก็ไม่มีเงินเป็นก้อนอีกด้วย อยู่ไม่รอดก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน